สำหรับคนสะดวกใจกับสายลมมากกว่า Air Condition คนที่ชอบความท้าทายมากกว่าเส้นทางที่ราบเรียบ ขอแนะนำ Dirt Course คนที่คิดว่าการเรียนรู้ต้องไร้ข้อจำกัด ขอแนะนำ Night Course เพื่อความสะดวกสบายฝึกและเรียนได้หลังเลิกงาน พื้นที่สนามการเรียนรู้ที่ดีที่สุดทั้ง สี่ แห่งทั่วประเทศ กับทีมงานเทรนเนอร์ที่ผ่านการการันตีจากระดับโลก ที่จะเปลี่ยนให้คุณขึ้นชั้นเป็นระดับโปร ที่มีทักษะการขับขี่และจิตสำนึกที่ดีบนท้องถนน ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Have a good ride. Honda Safety Thailand.